ถ้ามี4ตัวอยู่นี่ คบกันนี่คงจะบันเทิงดีนะ คงจะแบบสนุกน่าดูอะ ครบ4เชือกขี่ คนละเชือกสนุกแน่ก็ประมาณนั้นนะฮะ ผูกด้วยกันไปเลย4ตัว ไอ้บัวดื้อแม่ก็เตะครับ ลำลี่ลำไรกับเจ๊ไม่ได้นะ เพราะนั้นผูกใส่คอไป บัวบาน วิ่งหน้าวิ่งหลังก็เตะเลยครับ เตะตบตีโอ้โหแม่อะไรนี่ เลี้ยงลูกด้วยลำแข้งมาก คือเขาก็คงจะรำคาญเขานะ เหมือนเราอะรำคาญลูกอะ บางครั้ง สมมุติว่าเหมือนแม่ตีผมเนี่ย ตอนเด็กๆก็ตีอยู่นะ ตีครั้งหนึ่งนะตั้งแต่เกิดมาแม่เคยตีครั้งหนึ่ง ตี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 นะครับ แต่ก็รักนะแต่ก็บางทีก็รำคาญนะ แต่ก็ไม่ได้ว่าจะ ฆ่าลูกหรอก เตะตีเฉย เจ๊นะ มั้ง แต่ก็แรงช้างอะนะบางทีอาจจะมีกระดูกหักก็เป็นได้ ดูเสียงกินฮะ คือเขาไม่ได้ตัวใหญ่นะครับเจ๊นะ ไม่ได้ตัวใหญ่นะผมจะไปให้ดูช้างที่ เฟรมแบบอ้วนเหมือนเจ๊แล้วก็ใหญ่ ใหญ่มากๆนะชื่อยายน้อยแต่ว่าแกใหญ่ เป็นช้างที่สูงกว่านี้แต่ว่าหุ่นแบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูยายน้อย ถ้าบัวบานโต แม่เขาก็จะกลัว เพราะว่าช้างแรงเท่ากันแล้ว เหมือนเรานะครับลูกโตมาก็กลัวลูกเหมือนกันนะไม่กล้าตีลูกกลัวลูกสวนอะไรเงี้ย <laughs> พูดเล่นๆนะก็แบบนั้นแหละ ช้างถ้าพูดไปนะตามหลักของ พระพุทธศาสนานะครับเขาก็คือ สัตว์นะครับสัตว์ที่มนุษย์เรียกเป็นภาษาไทยอาจจะฟังอย่างก็คือสัตว์เดรัจฉานนะครับ ก็ยังไม่มีความคิดที่บางครั้งเนาะ ที่แบบเหมือนคน ที่จะพอแยกแยะอะไรผิดถูกได้นะ แฟนเจนี่ก็ดูอยู่นะ หลายเชือกอยู่เหมือนกันไม่รู้จะเอาเชือกไหนเนี่ย อ๋อไปกวนตาลุนหน่อยคิดถึงแกเช่าผมไม่ได้ไปกวนแก2 วันแล้วนะ โอเล่ก็ขนไปไม่ได้ครับก็คือขนไปได้แค่7 วัน คือเขาไม่ให้ช้างออกนอกสถานที่กันตอนเนี้ยเหมือนโควิดเลย แล้วก็ไม่ให้ช้างที่อื่นเข้ามาถ้าสมมติว่าขนชื่นใจมาเนี่ย ถ้าขนชื่นใจมาเนี่ย ก็ต้องเอาชื่นใจไว้ที่หมู่บ้านตาดหรือว่าบ้านหนองบัว ไม่ให้เข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ จนแบบซาซาเรื่องซาซาอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะพาเข้ามาได้ ดอยนี่ตกมันนะครับในดอยตกมัน ม้าเหล็กนี่ ไม่ได้ผสมพันธุ์นานละ จะไปหาอ้วนดาววันไหนก็ รอให้บัวหายดีก่อนนะ แฟนของเจต้องแบบเท่ๆนะ ถ้าสมมติว่าท้องกับหนุ่ม surin ไปก็จบแล้ว แต่คือไม่ท้องไงครับ ไม่ท้องมั้งก็ดูไม่ออก พายคำดี พายคำดีตัวไหนครับ มีโอกาสได้หนุ่มอีกไหมน่าจะไม่มีนะเพราะว่า ต้องรอให้คนเลี้ยงที่อยู่ ญี่ปุ่นกลับมา พ่อใหญ่สี พ่อใหญ่สีนี่ก็น่าสนนะ แต่ต้องเอาไปผูกไว้กับพ่อใหญ่สี พ่อใหญ่สีก็ตกมันพายป๋องพายป๋องนี่เขาไม่ผสมพันธุ์นะ อีกตัวหนึ่งที่สนใจคือเอกสิทธิ์นะครับ อื่นหรือเปล่านะ แซมสันนี่ไม่ผสมพันธุ์นะ ถ้าทองใบนี่งาใหญ่ขึ้นไม่ได้ แกไม่ได้ผสมพันธุ์โอ้ยเป็นหลายปีแล้ว10-20 ปีแล้วมั้ง เอกสิทธิ์ก็ทรงสวย แต่ว่าถ้าสมมติลูกออกมาก็ดูได้ครับว่าลูกน่าจะไม่สูงเท่าไหร่ เพราะว่าเอกสิทธิ์เขาก็ไม่ได้สูงนะ พลายเบิร์ด ก่อนที่เขาจะมาเนี่ยเขาก็ผสมพันธุ์พลายเบิร์ดมาเยอะพอสมควรครับทองคำก็เซ็กเสื่อมครับ โอเล่โอเล่อยู่ไกลครับออกจากนี่ไม่ได้ ได้ครับเดี๋ยวขี่เจไปเยี่ยมลูกชาย ให้พรุ่งนี้ดีกว่าเนาะเอาอากาศดีๆ พ่ออุ้มบุญ
อืม
พ่ออุ้มบุญอ๋อ พ่ออุ้มบุญก็คือพลาย ออมสินเหรอฮะ ก็ น่าสนครับแต่ว่าอยู่ในพลายเสือพะนะปาดพลายเสือ เว้าไปเนาะ พลายเสือพะนะ
อ่ะ มีเขียนอยู่
พลายมาเหล็ก
มีวันที่เท่าไหร่ วันหยัง
อู้พลายโคกก็น่าสนนะใช่ใช่ใช่ พลายโคกสูงหล่อมากขนาดว่าเป็นหนุ่มยังสูงขนาดนั้นเลย
พายเป๊ปซี่
ผสมเทียมได้ไหมเฮียผสมเทียมไม่ได้ผสมเทียมยากมาก ค่าใช้จ่ายเยอะ พ่อหนูดาวก็ตกมันนะ เฟรมของพ่อหนูดาวก็ไม่สูงนะ หนูดาวพูดได้เลยว่าเป็นช้างที่จะไม่ค่อยสูง นะครับถ้าพูดว่ากับบัวบานแล้วบัวบานสูงกว่าครับถ้าเราก็ดูจากพ่อจากแม่เขาเอาแต่เราก็ พูด ไม่รู้ว่าอนาคตแต่เราแค่เดานะเดา ดูจากออสเตรเลียดูทุกวันครับผม
วันหยังวันหยัง วันจันทร์บ่
พ่อพี่เดือน ก็ได้ครับพ่อพี่เดือนก็ได้นะ พ่อพี่เดือนได้แต่ว่า ไม่มีงานะ มันก็ยังคือเรายังมีตัวเลือกช้างงาอยู่นะก็อยากจะเลือกเหมือนกันแต่ก็ต้องไม่ใช่ว่าไม่เลือกแต่เราต้องดูนะครับเพราะว่าตัวผู้มีให้เลือกเยอะครับช่วงนี้ เราจะเลือกตัวไหนก็ได้ เพราะทางดาวตอนนี้ตกมันนะครับคง อีกยาวฮะ คุณตาเสกน่าจะไม่แล้วครับน่าจะห่างเหินมานานแล้ว คุณตาเสกเนี่ย เคยผสมพันธุ์กับเจ๊นะสมัยเป็นสาว เจ๊เป็นแบบเมียยุคแรกๆของหนุ่มเสกเลย แต่ว่าไม่ท้องนะครับ เพราะว่าหนุ่มเสกเคยมีลูกกับเจ๊ลำพูนใช่ หนุ่มเสกมีลูกกับเจ๊ลำพูน ลูกเจ๊ลำพูนชื่อว่าน้ำอ้อยสมัยก่อน แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ เจ๊ลำพูนมีลูกกับหนุ่มเสกชื่อน้ำอ้อยนะครับ โอเคนะครับ10 นาทีแล้ว10 นาทีแล้ว วันนี้เอาแค่2ไลฟ์พอเดี๋ยว FC จะเบื่อนะครับสวัสดีครับ